Don't be scared. Your destiny may keep you
Sound muted.
one. The star are fading away. Just try not to worry. You'll see it someday. Take what you need. Be on your way and stop crying your heart. เป็นไงพิกกี้อึ้งเลย
อยาก อยากฟังญี่ปุ่นน่ะ
เอออยากฟัง
<coughs> อย่า
ไปโตเกียวกูได้ไหม
เออโตเกียวกูด้วยอ่ะ
โอเคกู เชียร์ เดี๋ยวกูไปหา ไอ้คำแปลเป็นฝรั่งอ่ะ กูจะร้องให้ฟัง ตอนนี้กูแกะไอ้นี่อยู่เว้ย ของซูเปอร์เซลอ่ะ เด้งเด้งเด้ง
ฟังไซโยนาระไซโยนาระ
ไม่
อยู่นาระไหนวะ
ซูเปอร์เซล
เราแกะไอ้นี่อยู่เพลงจบของไอ้เนี่ย
ไซโยนาระเมมโมรี่อ่ะ
เพลงจบของแบ็ค รู้ดีว่าควรรักเธอให้น้อยลง ขอฝืนไปก็คงโอ้ยหาคีย์ยาก
เสียงมันต่ำเพลงนะ
มันเป็น E flat เพลงนี้ถ้า E flat ถ้าคอร์ดเริ่มมันเป็น A ทดไปครึ่งเสียงเลย B C D E A เป็น G sharp อ่ะ แต่เล่น G sharp มันต้อง
เหี้ยโหลดไฟล์มาแม่ง700